ช่วงเย็น มาพร้อมกับนักสำรวจ อีกตัวไปทางโน้น ที่เราแยกไว้ในกระถางนะคะ มีลักกี้ก็เริ่มโตโตแล้ว ใบใหญ่มาก แล้วนี่ที่เป็นกิ่งตอนนะคะ สุกแล้ว ลูกนี้น่าจะเก็บได้แล้วนะคะ เก็บลูกนี้ก่อน ส่วนลูกนี้เอาไว้พรุ่งนี้ตอนเช้านะยังไม่สุกดี นะคะ เจ้านักสำรวจ ส่วนในถาดนี้ยังอยู่ในกระถางเล็ก ใบก็ยังเท่าเดิม แต่มีต้นนี้นะคะ เริ่มใบใหญ่ขึ้น เนี่ย มันไม่ได้ย้าย มันไม่ได้ขยายไซส์กระถาง เริ่ม เริ่มแตกลูกแล้วค่ะ ยอดคือเร็วมาก เพิ่งตัดไม่กี่วันเอง ฝนยังไม่หมดเลยนางแตกยอดแล้ว ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่านะคะ ดูดูดูกัน เร็ว เข้าบ้านกันเร็ว ไปเร็ว เออ ไป ออกไป เร็ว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  ขึ้น โดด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  เร็ว ดูดิ โอเค ไป